ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าในสมองมีภาพละครฉากใหญ่ หลังได้ฟังถ้อยคำของนางแล้วความกังวลภายในจิตใจของหลิวเว่ยจือก็ค่อยๆสงบลงเขาพูดด้วยรอยยิ้มหวานหยดหลานสาวข้าเข้าใจแล้วว่าเหตุใดคุณชายหนิงจึงมองเจ้าต่างออกไปแค่สายตาที่สงบนิ่งนี้ก็ไม่มีคนธรรมดาที่ใดสามารถเทียบได้แล้ว ท่านก็แค่อยากให้โกดังถูกเช่าโดยเร็วเพื่อลดความกังวลให้เจ้านายอาไหว้จือเวลาต่อรองธุรกิจจะเสี่ยงไม่ได้จะให้อีกฝ่ายรู้ไพ่ตายในมือของท่านไม่ได้มิฉะนั้นจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบท่านต้องกุมอำนาจของฝ่ายรุกเอาไว้ในมืออย่าปล่อยให้ผู้อื่นมาจูงจมูกเด็ดขาดหลินเว่ยเว่ยอดไม่ได้ที่จะชี้แนะอีกฝ่าย พี่รองตรงท่าเรือมีทหารเยอะมากพวกเขามาจับคนเลวกันหรือเจ้าหนูน้อยจับมือหลินเว่ยเว่ยอย่างเชื่อฟังขณะที่ดวงตาก็มองไปทางท่าเรือ หลินเว่ยเว่ยมองไปที่แม่น้ำก็พบว่าเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งกำลังเข้าเทียบท่าทันใดนั้นนางก็หันไปฉีกยิ้มให้หลิวเว่ยจือเตรียมตัวให้พร้อมลูกค้ากำลังมาเยือนแล้ว ท่ามกลางเหล่าทหารชายผู้ดูเหมือนผู้บัญชาการกำลังสอบถามแรงงานบนท่าเรือสองสามประโยค จากนั้นก็หันมามองทางพวกนางแล้วพานายทหารกองใหญ่เดินตรงมาทางนี้ทันที เจ้าหนูน้อยตกใจจนเข้าไปหลบด้านหลังของหลินเว่ยเว่ย ผู้บัญชาการวางสายตาบนตัวหลินเว่ยเว่ยและหลิวเว่ยจือครู่หนึ่งหลังขมวดคิ้วแล้วเขาก็พูดกับหลิวเว่ยจือว่าโกดังของพวกเจ้าอยู่ที่ใดพาข้าไปดูหน่อย หลิวเว่ยจือมีเหงื่อเย็นผุดขึ้นที่หน้าผากนายทหารกองนี้มีท่าทางดุดันไฉนเลยชาวบ้านในหุบเขาเช่นตนจะเคยเห็นท่าทางเช่นนี้มาก่อน อาเว่ยจือไม่ต้องกลัวคนเหล่านี้คือทหารรักษาการของทางราชสำนักไม่ใช่กองโจรภูเขาพวกเขาไม่มีทางทำร้ายท่านแน่หลินเว่ยเว่ยนึกระอาในใจหลิวเว่ยจือยังด้อยประสบการณ์อีกมาก ทันใดนั้นทหารหนุ่มนายหนึ่งที่อยู่แถวหน้าก็หันมามองหลินเว่ยเว่ยกองโจรภูเขาเขตเริ่นอันไม่สงบสุขอย่างนั้นหรือ ในอดีตไม่มีหรอกทว่าปีนี้ภัยแล้งรุนแรงมากนอกเขตเริ่นอันจึงมีผู้ประสบภัยไม่น้อยเมื่อวานนระหว่างทางกลับบ้านก็ได้เจอกับผู้ประสบภัยที่มาก่อความวุ่นวายข้ามีพลังเหนือธรรมชาติและเกวียนเทียมล่อก็เคลื่อนที่เร็วจึงไม่ถูกคนเหล่านั้นทำร้ายภายใต้สายตาเค้นเอาความจริงของอีกฝ่ายหลินเว่ยเว่ยกลับทำตัวไม่เหมือนสาวน้อยผู้ตื่นตระหนก หืมเจ้ามีพลังเหนือธรรมชาติพลังมากเพียงใดหรือทันใดนั้นเสียงทุ้มต่ำของใครคนหนึ่งก็ดังขึ้นมา นายทหารหนุ่มหันไปทำมือคารวะถวายพระพรองค์ชายเจ็ดคารวะหมินอ๋องซื่อจือ ตึกทันใดนั้นหลิวไหว้จือก็เข่าอ่อนจนคุกเข่าลงกับพื้นสวรรค์ผู้ใดหรือองค์ชายเจ็ดซื่อจือแต่ตัวละครเหล่านี้ล้วนได้ยินจากบทละครพื้นบ้านเท่านั้นเหตุใดมาปรากฏที่เขตเริ่นอันได้ ไม่ต้องมากพิธีองค์ชายเจ็ดโบกระพระหัตถ์ให้นายทหารหนุ่มแล้วตรัสด้วยสุรเสียงแห่งความเกษมสำราญลุกขึ้นเถิดไม่ต้องให้เกียรติเสียยิ่งใหญ่ถึงเพียงนั้น เสียงของหลิวไหว้จือค่อนข้างสั่นเครือชาวเชาหมินหนึ่งสมสมควรทำแล้ว องค์ชายไม่ใช่หรือไม่ใช่พระโอรสขององค์ฮ่องเต้หรืออย่างไรกลับไปมีเรื่องให้คุยโวอีกแล้วพระโอรสของฮ่องเต้ตรัสกับข้าดูทรงเกียรติมากเพียงใดกันเล่า หืมท่านไม่ใช่ผู้สูงศักดิ์เจ้าโง่ที่ซื้อแมวป่าจากข้าไปหรือหลินเว่ยเว่ยจดจำสองคนนี้ได้เขตเริ่นอันเป็นพื้นที่เล็กๆแม้จะมีเศรษฐีผ่านไปผ่านมาไม่น้อยทว่าผู้ที่ดูสูงศักดิ์และมีรัศมีไม่ธรรมดาเช่นนี้ยังมีอยู่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น ดวงเนตรคู่นั้นขององค์ชายเจ็ดค่อยๆเบิกกว้างเพราะความตกพระทัยเจ้าเจ้าคือคนที่ขายแมวป่าผู้นั้นหรือคาดไม่ถึงว่าจะเป็นกู่เหนียงนางหนึ่ง พระองค์จึงไม่ได้ยืนกรานที่จะให้นางแสดงพลังเหนือธรรมชาติแต่อย่างใดเพราะสตรีที่สามารถจับแมวป่าได้จะสู้กับผู้ที่มาก่อความวุ่นวายได้จริงย่อมไม่ใช่เรื่องน่าสงสัยอันใด องค์ชายเจ็ดยังตรัสถามต่อกูเหนียงเล่าให้องค์ชายผู้นี้ฟังหน่อยเถิดว่าสถานการณ์ภัยแล้งของพวกเจ้าร้ายแรงถึงเพียงใดแล้ว หลินเว่ยเว่ยจึงเล่าโศกนาฏกรรมของหมู่บ้านอื่นและยกตัวอย่างถึงเสี่ยวร่างเด็กกำพร้าที่นางเพิ่งรับกลับไปให้องค์ชายเจ็ดสดับตรับฟังเพื่อให้ได้เห็นภาพชัดเจนกว่าเดิม และทำให้องค์ชายเจ็ดกับมินองซื่อจือเข้าใจสถานการณ์ในเขตเริ่นอันหรือแม้กระทั่งภัยแล้งทั่วเมืองจงโจวะ องค์ชายเจ็ดขมวดพระขนงพร้อมฉายประกายเย็นชาในดวงเนตรทรงเสน่ห์ภัยแล้งในเมืองจงโจวหนักถึงเพียงนี้เหตุใดไอ้หมาชิงหุยไม่ถวายฎีกาขึ้นไป หมาชิงหุย ใครหรือหลินเว่ยเว่ยมีสีหน้างุนงงทันที องค์ชายเจ็ดเห็นท่าทางงุนงงของนางจึงระงับไฟโทสะแล้วยกริมพระโอษฐ์ขึ้นมันคือเจ้าเมืองจงโจว ไม่ได้รายงานเรื่องภัยแล้งเพราะเหตุใดพวกชาวบ้านยังรอให้ราชสำนักเปิดคลังบรรเทาทุกข์คราวก่อนตอนที่หม่อมฉันมาขายแมวป่าก็ได้ยินพวกเขาบอกว่าทางราชสำนักได้เปิดคลังแจกจ่ายเสบียงไปยังพื้นที่ประสบภัยแล้งขั้นรุนแรงบางพื้นที่แล้วหม่อมฉันหลงเข้าใจผิดว่าอีกไม่นานก็จะมาถึงพวกเราเสียอีก หลินเว่ยเว่ยไม่รู้ว่าพวกขุนนางคิดอันใดอยู่คิดปิดบังเรื่องภัยแล้งก็ปิดได้เลยหรือนี่ไม่ได้เป็นการเอาเปรียบราษฎรหรืออย่างไร จินเฉิงเจ้าคุ้มกันเสบียงไปส่งทางทิศตะวันตกส่วนที่นี่เปิ่นหวางจะอยู่จัดการหมาชิงหุยเองงานบรรเทาทุกข์เป็นเรื่องน่าเบื่อ ดังนั้นองค์ชายเจ็ดจึงอยากปัดความรับผิดชอบมานานแล้วหมินอ๋องซื่อจือยกมือกระดอกแล้วยกยิ้มมุมปากอย่างเย็นชาองค์ชายเจ็ดผู้ที่ทูลของานบรรเทาทุกข์จากฝ่าบาทเป็นพระองค์เองและตลอดทางนี้ผู้ที่หาเรื่องอู้งานตลอดก็ยังเป็นพระองค์ข้าแค่ได้รับบัญชาให้ขนเสบียงมาทางตะวันตก ส่วนเรื่องอื่นข้าไม่สนใจความหมายชัดเจนมาก นั่นก็คือหากเจ้าละทิ้งบอลบอลเทบอลแล้วเกิดปัญหาอันใดขึ้นในระหว่างนั้นก็อย่าหวังว่าข้าจะตามล้างตามเช็ดให้เจ้า หลินเว่ยเว่ยมองไปยังใบหน้าของมินอ๋องซื่อจือครั้งแล้วครั้งเล่าดวงตานี้รอยยิ้มแสนเย็นชานี้เหตุใดจึงดูเหมือนบัณฑิตน้อยมากเลยหรือผู้ที่ดูดีเวลาเยาะเย้ยคนอื่นก็จะเป็นเช่นนี้ทุกคน องค์ชายเจ็ดเก็บพัดแล้วเคาะที่ฝ่าพระหัตถ์จากนั้นก็แย้มพระโอษฐ์ราวกับปีศาจร้ายจินเฉิงเราสองคนเติบโตมาด้วยกันใส่กางเกงตัวเดียวกันนอนบนเตียงและยังดื่มนมจากแม่นมคนเดียวกันยังจะแบ่งเจ้าแบ่งข้าด้วยเหตุใดอีก พี่น้องแท้ๆยังต้องทำบัญชีให้ชัดเจนหน้าที่บรรเทาทุกข์ยิ่งใหญ่ดุจฟ้าปัญหานี้ข้าไม่ช่วยแบกรับแทนพระองค์หรอกตั้งแต่เด็กจนโตหมินอ๋องซื่อจืออาช่วยแบกปัญหาแทนองค์ชายเจ็ดน้อยครั้งเสียที่ไหนองค์ชายเจ็ดผู้แสนเจ้าเล่ห์พระองค์นี้มีครั้งไหนที่ทำให้ฮ่องเต้ไม่พอพระทัยแล้วจะไม่ลากเขาไปรับกรรมด้วยบ้าง องค์ชายเจ็ดทำสีพระพักตร์เป็นเชิงประจบสอพลอทว่าสายสัมพันธ์ของเราสองคนแน่นแฟ้นกว่าพี่น้องแท้ๆถูกหรือไม่ หลินเว่ยเว่ยรับชมการโต้เถียงของบุรุษทั้งสองด้วยความตื่นเต้นทันใดนั้นในสมองก็มีภาพละครฉากใหญ่ปรากฏขึ้นซื่อจือจอมซึน versus องค์ชายตัวร้าย สาวน้อยเจ้าหัวเราะอันใดอยู่องค์ชายเจ็ดเหลือบมาเห็นรอยยิ้มผิดแปลกบนใบหน้าของหลินเว่ยเว่ยทันใดนั้นพระองค์ก็รู้สึกหวาดกลัวและขนลุกไปทั่วพระวรกายทันที หลินเว่ยเว่ยรีบจัดการสีหน้าของตนดวงตาดุจตาลูกกวางดูบริสุทธิ์และใจดีขึ้นมาหลังกระพริบตาแล้วนางก็กล่าวด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสาว่าไม่ได้หัวเราะอันใดเลยเพคะแค่คิดว่าหม่อมฉันได้สนทนากับองค์ชายและยังมีหมินอ๋องซื่อจือด้วยหม่อมฉันจึงตื่นเต้นจนทำตัวไม่ถูก การที่องค์ชายทรงห่วงใยเรื่องภัยแล้งของเขตเริ่นอันราษฎรชาวเริ่นอันจะต้องมีทางรอดแน่นอนเพคะ องค์ชายเจ็ดรีดวงเนตรตรงพระองค์มักรู้สึกว่านางเด็กคนนี้ไม่ซื่อสัตย์แต่ก็จับหางจิ้งจอกน้อยๆของนางไม่ได้ท่าทีหลังจากได้เห็นองค์ชายกับหมินอ๋องซื่อจือของเด็กสาวชนบทคนหนึ่งดูนิ่งเกินไปหรือไม่แม้ปากจะพูดว่าตื่นเต้นแต่ไม่รู้สึกถึงความตื่นเต้นจากตัวนางเลยนับว่าเป็นเด็กสาวประหลาดเสียจริง องค์ชายเจ็ดเสด็จไปที่หน้าโกดังแล้วเข้าไปสำรวจด้านในเพื่อดูความแห้งความสะอาดสิ่งสำคัญคือกว้างขวางย่อมเป็นทางเลือกดีที่สุดในการเก็บเสบียง เอาล่ะโกดังนี้พวกเราเช่าแล้วองค์ชายเจ็ดโบกพระหัตถ์แสดงว่าได้ตัดสินพระทัยแล้วนั่นเอง หนึ่งเชาหมินแปลว่าราษฎรผู้ต่ำต้อยเสมือนต้นหญ้า